กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อกราบสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ มื้อนี้อยู่ห่านคือเก่ากับเบาไก่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ผมมีหัวโทรศัพท์ก่อน
หืม อิหยังเฮ้ย
โทรศัพท์ลูก
เป็นนะเด้อ เป็นนะเด้อเป็นนะเด้อ เคยได้ยินข่าวว่ายาสิมาบ่เฮ้ย
ฮัลโหล
โอ้
ผม อยากรวยครับทำไงอ่ะ
เฮ้ยมีคนยอมมีมี เอฟ ซี ย่องจะได้ว่าเบาไก่นะเขียนภาษาไทยนะ ถูกต้องบ่เพิ่นว่า
ชัดเจนวะ
ชัดเจน
บ่คือเจ้าวะจะได้ภาษาไทยวะ
คันเขาเว้าอันเสียดายภาษาไทยจังเลยน้องดาวเรืองข้อยก็จังสิว่าขอโทษนะคะ
ไม่อยาก
เสีย
เราเรื่องเพิ่นบ่เคยไปไทยพี่น้อง
บ่แม่นบ่
ส่วน
เคยอยู่แต่ว่าแบบว่าข่อยบ่สู้แบบเขียนภาษาไทยหั้นนะส่วนหลายมีแต่เขียนภาษาลาวเนาะเขียนก็เขียนตามโตเลยหั้นนะเฮ้ย
อืม ส่วนไก่เนาะบ่แม่นว่าสิแบบแบบสิลืมชาติลืมอะไรหยังเนาะพี่น้อง ไก่ถนัดเขียนภาษาไทยได้กว่า
อืม
เขียนก็บ่ได้เก่งดอกแต่
อาจจะเขียนได้บ่เฮ้ย
แต่อ่านน่ะอ่านน่ะเก่งอ่านน่ะเป็นได้ติดเบิดทุกอย่าง แต่เขียนน่ะสิบ่ได้เบิด
อืม อืม ข่อยนี่ติเจ้า เสียเสียชาติภาษาไทยหมดดาวเรือง เสียดายภาษาไทยเนาะว่า
คือไก่ไปอยู่ทำงานกัน
<laughs> แต่อีตนนะวะ
ไปทำงานอยู่ไทยกันหลายปีเนาะประมาณเจ็ดแปดปีพุ่นล่ะ
ถ่าไผเดี๋ยวนี้
ฮะ
ถ่าไผเดี๋ยวนี้
ถ้าเสด็จแม่
ถ่าเพิ่นถ่าเสด็จแม่พี่น้องเอ้ยเสด็จแม่อัน
เสด็จแม่กำลังเสด็จออกจากนโมง
กำลังสิมาเสด็จแม่น่ะสิมาเว้าเรื่องอัน อัน เฮ็ดงานเฮานี่แหละเนาะงานก็ใกล้สิฮอดแล้วเด้วันที่ยี่สิบปลายนี่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าไก่ต้องการเมียอีกสองคนพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็ที่สิบปลาย หึ
ต้องการเมียอีกสองคนก็เลยสิมาเว้ากันนะนะ
อืมก็สิจ้าแจงกันอะไรบ่เฮ้ยอืมใกล้สิตกตังแล้วนะจ๊ะเนาะ
เออ <laughs>
โอ้ สิถามแบงแบงพอใกล้ว่าเราต้องการมีเมียอีกสองคน แน่หยุดเลย หยุดเลยบ้านเขามาแล้วเฮ้ยเขามาแล้วเฮ้ยกำลังสิไปได้ยินแล้ว เพราะ
ใส่อันนั้นน่ะแล้ว ใส่อันแนวกินน่ะ
แบง พอใกล้ว่าอยากจะมีเมียสองคนได้จะว่าน่ะได้ลูก ได้อยู่ ฮะ
ใส่ทำนี่ไหม
เว้าหนูเฮ้ยลองเว้าหนูเฮ้ย เว้าหนู
มีไหม
พอใกล้สิเว้าน้ำเจ้ากับสามีว่าพอใกล้ต้องการมีเมียสองคน
เอ้ย เอ๊ะ
<laughs> พอว่าหยอกซื่อๆ
เอาหยอกเอาหยอกลูกบ่มีบ่มีมีแต่แม่คนเดียว
<laughs>
เออ เออเออ บ่บ่
นักมวยปั๊มมาแล้วฮะอย่าพอแล้วพอว่าหยอกซื่อๆ
บ่ว่าหยอกลูก
แม่นี่นะแม่นี่ยังมีผัวสองคนนี่เออว่าหยอกแม่แห้งบ่แม่น <laughs> พอแล้วลูกพอแล้วแม่ว่าหยอกแม่ว่าหยอกพอแล้วแม่ว่าหยอกแม่บ่ได้อยากมี พ่อแหละโอ้ยอิหยัง หมู่เว่าหยอกซื่อแม่มีเรื่องสิบอกเจ้าพ่อไก่น่ะสิมาอยู่บ้านน้ำมงน้ำยาย่าสิมาหับเอาพ่อ
เขาก็มือนำ
เมื่อนั้นได้เจ้าเขาโรงเรียน
บ่เข้าก็ได้
ตั้งหน่อยเด้อเฮ้ย
บ่เข้าก็ได้
ตั้งหน่อยย่ามาหับเอาพ่อเลยนะ เจ้าสิเฮ็ดอะไรบัดนี้เจ้าก็อยู่กับแม่สองคน
บ่ได้เขาก็
ได้เลยเมื่อนั้นได้เนาะว่า เฮ้ย ลาพ่อไก่นะแม่พ่อไก่สิเมื่อบ้านแหละ
เอาสิเมื่อนำ
เอาเมื่อน้ำเนี่ยได้บัดแม่ได้ไปสิบุญน้ำแม่เจ้าบ่แพงแม่ติ
เอาแต่ก็เมื่อนำ
อ๋อแม่บ่ได้เมื่อแม่ลงไข่ห่านานห่านมันไกลลูก
เขาก็อยากไปนำ
อืม ไปนะได้บ่ได้ไปดอก ย่ามาเลยเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าสิเมื่อพร้อมย่าเลยบ่
กำลังมา
อืมแม่ลาพ่อนะแม่ ลาพ่อลาพ่อไว้ไว้พ่อสิเมื่อเลย
เขาจะเมื่อเนาะ
ลาพ่อลาพ่อนะสิเมื่อเลยนะ อืม บาทนี่
ไอ้แบงค์หนาใหญ่กว่าข่อยเลยพี่น้องเอ้ย
หนาใหญ่ก็พ่อเลยพี่น้อง หนาเริ่มเทิมอยู่ ไอ้แบงค์น่ะอุ้มน้องคือคือปูยหนังทอง
โอ้ยสะดือบนนี่คือดำแท้นี่อาบน้ำบ่ได้บ่ได้ยกบ่นี่
บ่บ่บ่อยากจกลายจกลายขยันแบบใส่บื้อมันอักเสบนะ
อ๋อ
ได้อีหยังเนาะ เกิบบ่เบา เฮ้ ไปไหม
เอาเงินมามาแม่
<laughs> แน่บ่อยากถ่ายแน่
เมื่อถ่ายกับเงินหมู่ไป
อือ อ่านหายแม่แล้วบาทเนี่ย เอาเงินเข้ามาแม่ว่าใส่เงินเจ้าเท่าไรอะนี่ เงินเจ้าเศร้ากว่าพันกีบ เจ๊เลยมีอยู่ไปสามพันเปลี่ยนให้เจ๊เนี่ย
บ่มีมั้ง
ฮะ
บ่มี
เฮากับบ่มีมีแต่ใบแสนกับหาซีบเจ๊เลย เบาไก่กับหญ้าเพิ่นสิพากันไปเบิ่งหม้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิพากันไปเบิ่งดอกเบิ่งดวงมื้อนี้แม่เฒ่าก็ไปเฮ้ยถ่ายคลิปนี่เด้อเฮ้ยตอนไปนะเฮ้ย เฒ่า เพิ่นให้ทำผู้ชมเบิ่ง ขอบคุณทางผู้ชมหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งส่งดาวเรื่องอยู่ในตอนนี้เนาะก็ขอบใจหลายๆไก่สิฮอดมืองานแหละพี่น้องเอ้ยประมาณวันที่เช้าปลายนี่แหละ เฮาก็เลยสีมาไปให้เพื่อนเบิ่งเอานะให้เบิ่งมือเบิ่งวันให้พี่น้องเอ้ย ถึงมือได้ก็ได้เฮ็ดมือนั่นแหละมีแต่ว่าบ่ให้ไกลเดือนนี้ แม่นบ่เอ้ย แม่นบ่อ้าย
อืม
แม่นบ่ แม่นบ่ไอ้ไก่
จะเกิดวันที่ไหนเดือนไหนวันเสาร์อ่ะ
ฮะ
เกิดวันเสาร์เนาะ
จ้าเกิดวันเท้าเสาร์วันที่สิบสี่เขาเกิดนะ
ถ้าเกิดเกิดวันเสาร์
บ่วันยังเจ้าบ่เกี่ยวหรอกว่าจะไปเบิ่งให้เจ้า
ฮะ ฮะ
บ่
อ้าวมี
เออลืมลืมลืม
บ่สิเบิ่งให้ว่าเจ้านั่นสิเรียนเก่งบ่ สิให้พ่อให้แม่บ่ เขาสิให้พ่อให้แม่นะสิสิเอาไปให้เขาอ่ะนี่จะไปปล่อยวัด
อืม
คัน
เราบ่หายอยู่แล้วไอ้อ้วน
คันบ่ให้นะสิคันบ่ให้นะแพงคันบ่ให้
เราบ่ได้เคยหายแม่ให้พ่อได้ไอ้อ้วนนะเราหูความไอ้อ้วน
แม่นบ่ลูกอย่าให้เด้อ โดยสิลูก
โดย
เออ
แบ่งหมอดลงในลูก
เขาเขาเล่นเกม
เออหมอดลงหน่อยนึง
ผ่อนเสียงลงแล้ว ผ่อนเสียงลงหน่อยหนึ่ง
หน้าจะคือดำให้ลูกจะไปตากแดดมาบ่ลูกบ่ โทรหายาหนุยามาเลยเฮ้ย
ออกมาแล้ว
ออกมาแต่โดนแล้ว
บอกว่าหักออกมาขอโทษมึงดิว่างไปเถาโทรมานะ
เออย่างอยู่ซะเนาะ โอ้เสร็จกอกเสร็จเกิบ พวกพวกคอยดูเด้ อไก่สิหอดมืองานเลยเราดูแล้วเราเสร็จกอกเสร็จเกิบ สุเพิ่นนั่งถาหญ้าพี่น้องเอ้ยไม่เถากระถาหญ้าอยู่เฮือนแต่งต้นแต่งโตเรียบร้อยแล้ว ทากระแป้งน้ำแดงถาเลย อันนี้ได้จ้ะ ว่าทากระแป้งน้ำแดงถาบ่อันนี้หรือว่าทาแล้ว บ่เบาไก่
บอก ข่อยนาชดแล้วฮะ
เอ้ยเบาไก่นี่นาสดคู่มือพี่น้องเอ้ย คนหล่อได้เห็นอะไรมันก็หล่อ
เอาแม่นคน
อะไรไปแม่ไปแม่มายังแหละนะ
คน
ไปไปไปมาเป็นกอคอคออยู่อีนี้หน่อยนะ
เอาเงินมาแม่
หนาใหญ่ๆนะ
เออ เอาเงินมาแม่
เอาเงินให้แน่เฮ้ย เอาเงินให้แน่พาเพิ่นซื้อบัตรกับกาแฟอีนี่นะ เท่าไรอะไรไปซื้อนะ เมื่อเท่าไรหาพันบ่หรือสิบพัน
เก้าพัน
ป้าสาวพันเฮ้ย มาทวงเงินแม่พี่น้องเอ้ย
ไว้ให้มันใส่บัตร
แม่ให้ซื้อบัตร
ไปหาสิ
กับบ่มีหยังวะ ไม่ได้จึงเอาเนาะลุงเนาะบ่มีเงินหน่อยเนาะ เออเอาให้เราโลดไปหาซิบแล้วเอาเงินเรานะน้ำเราให้เราทอนให้เด้อเงินน้ำเจ้ามีเท่าไรลูก
พี่เช้ามันกี่หนึ่ง
อ้าว เงินจะไปซื้อหมดเลย ไปซื้อหมดแล้ว
เอามาเจ้าที่หนีคอยแบบนี้มา เอามาไว้สามพันจะที่หนีคอย
เฮ้อ
เอา
เวลาจะเอาให้ลูกก็ได้เฮ้ย ติดหนีกันไปติดหนีกันมาอยู่อ้าว
พี่ตีไม่ เขาหาเงินบ่ได้
น่า เฮ้ยยังก็เฮ้ย
เอาหาเงินมาได้เหรอ หาเงินมาได้กัน พอแม่สิหาให้บัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเถียงพ่อเถียงแม่บัดนี้
เว้าคำหนึ่งกับเทียมสองคำกับเทียง มีแต่สิบิดหูเท่านั้นแหละป่านนี้ ไอ้อ้วนนี่เราบ่เว้าเลยเนาะลูกเนาะ จะพังความแม่บ่ลูกบ่ ไอ้อ้วนพังความแม่บ่ลูกบ่อ้วนพี่น้ำมันอ้วน สบายดีปะลุงไรอ้วนนะ
สบายดีป่าลูก
สิไปเห็นหยังแหละ สิไปจักคนเลยเฮ้ย สิไปดูดวงจักคนเฮ้ย
ไปกับ ไอ้สาว
กับไผแน่ เพิ่นสิไปกับแม่เฒ่าแล้วก็เพิ่นแล้วก็ย่าพี่น้องสี่คนเด็กน้อยสองโตนี่ผู้สิได้ไปบ่มื้อนี้
ได้อยู่อ่ะ
สิไปเบิ่ง
ทำหยาเยอะ
หามือหายามพี่น้องเอ้ย
บ่บังเนี่ย ทายเลยว่า
ป้าอ้วนกับจอยถ่ายรูปน้ำกัน
สวัสดีป่าลูก
อ้วนกับจอยถ่ายรูปน้ำกันเนาะ
เออบอกมากับควายเดียว
มากับควายอ่ะ
จะว่าเฮาก็พอ
บ่อ้วนกับจอยแม่ว่ะ
แจ้งเรื่องของอยู่นี่
ฮะ ข่อยยังว่าแจ้งไงวะแก้แจ้งก็กล้องน้ำข่อยอีกงามก็กล้องน้ำข่อยอีก
ลองเห็นดูเออเดี๋ยวขอชิ้นใหญ่ขึ้นเลย
อืม ว่างามเหรอ
เป็นตัวน้อย
แบ่งเอา
อืมงามยังวะ แบบมันแบบมันปกปิดฐานะเนาะ
อืม พวกปิดหนาเหี้ยๆ
ขี้ บอกกูบอกพ่อแม่กู
อืม
มาเขาเห็ดเดี๋ยวจะเป็นตัวหน่อยก่อน
ลูกขี้
ตลาดก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยบ่มีหดคนมื้อนี้ เฮาก็เลยนั่งเผา
ฮัลโหลนากาบ่
กากะวะแม่
มาเอาแบงค์หน่อยเด้อ
มาจับคอไก่เด้อ
มาเอาไก่เด้อ
เออเขาบอกมันจับคอไก่เด้อ
เออมาเอาไก่เนี่ยเด้อคือว่า
เออก็เรียกว่าเอาไก่สิโว้มันเสี่ยวไว้แล้วเด้
ไปได้แล้วเกาะมือนะตำรวจเอ้ยไม่จับพ่อไก่เนี่ยเด้อพ่อไก่ขี้ดื้อพ่อไก่ตีเฮาบ่ลูกจอยได้นี่บ่ลูก ไปแล้วก็เฮ้ยตะกี้ได้เฮ้ยจะว่าสุขภาพนะเฮ้ย
นั่นน่ะฮัลโหล ตำรวจบ่ มาจับเอาไก่เด้อ เฮาหมักว่าวเฮา
ฮัลโหลดาก้าบ่ลูก
หนึ่งสอง้สาม
โอ ยอยากหัวซุมเจ้าเดี๋ยวนะซุมเจ้ากัน
สี่ รู้จักคุณเสียเนาะ
ยังเนี่ย มันคือนอน
เออเฮ้ย ย่ามาเลยเจ้าเจ้าเจ้าสิเมื่อน้ำยาเลยบ่เฮ้ย
อืม
เอาเบอร์นำ
อ่าไอ้มี่ได้สะ
เนี่ย
ไอ้มี่อยู่น้ำแม่เนาะ
เออ
ให้แบ่งให้แบ่งอยู่น้ำแม่ซะมีอยู่น้ำแม่เอาภาษีหือว่าวไปเลยหือมาเออมาได้ใส่ เนาะให้พ่อเมื่อบ้านกับยา
เจ้าบุซื้อยังไงอ่ะ
ชื่อหยัง
เจ้าเป็นซื้อทอง
ชื่อแล้วบ่มีเงินเนาะเงินบ่มีมันก็บ่ชื่อ
พ่อนุ่งเงิน
พ่อก็บ่มีคือกัน
ซื้อสเก็ตบอร์ดอันหนึ่ง
พ่อก็
ก็ซื้อรถแมคโคร
อ่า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 ลาคลิปให้แน่ ออกข้างเลยเห็นบ่ อ่าลาคลิปให้แน่ไว้
อ่ะ สบายดีป่าลุง
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อ
ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
ปีใหม่ฝ่าใหม่พี่น้องเอ้ย จับหยังทำหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นคำเด้อ
ขอให้เป็นเงินเป็นทอง
ครอบครัวเฮาก็คือกันเนาะ จับหยังทำหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นคำขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ตึงตึงโดงโดงตึงตึงตึง
กราบสบายดี
สวัสดีป่าล
สวัสูดีป่ะลุง
ก
หัวอีนายใหญ่สบายดียังออกไปได้ไหมอะไร